สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาแปลกหน่อยเพราะว่าผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการสร้างเกมขึ้นมานะพอดีผมมีความรู้สึกอยากลองสร้างเกมแนว Endless Runner ดูนะฮะ หรือก็คือเกมแนวพวก Subway Surfer Temple Run อะไรประมาณนั้นนะครับ โดยผมจะใช้ Unreal Engine นี่แหละนะครับในการพัฒนา ไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่ามันคือ Engine เดียวที่ผมใช้เป็นนะครับ เอาละไม่รอช้าไปเริ่มกันเลยดีกว่า โดยผมจะใช้ตัวละครหลักที่เราเล่นก็คือตัวชิบะบอยที่ผมใช้เป็นมาสคอตของช่องนะฮะ โชคดีหน่อยที่ว่าผมได้ปั้นตัวละครไว้แล้ว แล้วก็ได้ทำการ rig ใส่กระดูก ผมจึงนำตัวมาสคอตของช่องผมเนี่ยไปเป็นตัวละครเกมผมซะเลย เริ่มมาเนี่ยผมเดิมทีผมไม่ใช่คนที่เล่นเกมมือถือบ่อย เอาง่ายๆว่าแทบมาเล่นเกมมือถือเลยดีกว่า ผมจึงต้องไปศึกษาเกมจำพวกนี้ใน YouTube ก่อนนะฮะ พอเริ่มเข้าใจ mechanic หลักของเกมเนี่ย ต่อมาก็ผมก็ไปศึกษาเกี่ยวกับ tutorial ใน Unreal Engine สี่ นะฮะ การสอนทำเกมแนว Endless Runner ซึ่งก็มีหลักๆอยู่ สาม เจ้านะ ผมก็ดูคร่าวๆไปบ้าง พอได้แนวคิดหลักๆมาเนี่ย ผมก็เอาไปปรับใช้นะฮะ เอาไปเขียนในแบบของตัวเอง เพราะว่าผมไม่ใช่โปรแกรมเมอร์นะ ผมเขียนโค้ดไม่เป็นสักตัวเลยนะครับ พูดง่ายๆก็คือเกมเกมนี้จะสร้างโดยไม่มีการเขียนโค้ดสักบรรทัดนะฮะ ผมจะใช้ blueprint ที่เป็น Visual Script ของ Unreal Engine ที่โยงเส้นไปมานะฮะ ถ้ามันเกิดการโยงไปมาแล้วสคริปต์มันเกิดความซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆเนี่ย แล้วมันก็จะกลายเป็นการทำเส้นสปาเกตตี้นะฮะ
Spaghetti!
เริ่มมาเนี่ยผมก็ทดลองสร้างเส้นทางขึ้นมานะ เพื่อที่จะให้ตัวละครเราวิ่งเนาะโดยการทำเป็นโมเดลโง่ๆก่อน เพื่อทดลองในการใช้จริง แล้วก็ทำการเขียนระบบฟังก์ชันการ spawn เส้นทางขึ้นมานะฮะ พอผมสร้างระบบการ spawn เส้นทางขึ้นมาเนี่ย ผมก็ให้มัน spawn แบบสุ่มนะฮะ ก็คือให้มันสามารถ spawn ได้หลากหลายในการเล่นเกมจะได้ไม่น่าเบื่อนะครับ แล้วก็มาเริ่มเขียนสคริปต์ตัวละครให้ตัวชิบะบอยเนี่ยวิ่งได้นะฮะ ก็เขียน control อะไรเข้าไป แต่ตอนนี้ยังไม่มีแอนิเมชันนะฮะ ก็ลองเขียนให้มันเคลื่อนไหวไปก่อน แล้วก็มาเขียนให้มันสามารถเปลี่ยนเส้นทางเปลี่ยนเลนได้นะครับว่าเกมจะมี สาม เส้นใช่ไหมกลางแล้วก็ซ้ายขวา ซึ่งค่อนข้างเป็นปัญหาใหญ่ทีเดียวนะฮะ เพราะว่าผมเปลี่ยนวิธีการเปลี่ยนเส้นเนี่ยหลายรอบมากเพราะว่ามันเกิดบั๊กง่ายนะฮะ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะสร้าง trigger ที่แต่ละเส้นทางเนี่ยถ้าตัวของเราเดินผ่านเข้าไปเนี่ยมันก็จะ spawn เส้นขึ้นมาใหม่เรื่อยๆแบบไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ แล้วก็พยายามที่จะลบด้านหลังไปเรื่อยๆด้วย ในเวลาเดียวกัน เพื่อที่จะได้ไม่กินพื้นที่ในการเล่นเกมนะครับ
Two hours later.
หลังจากที่ระบบพื้นฐานเริ่มทำงานได้ปกติเนี่ย ผมก็เริ่มปั้นโมเดลไม่ให้มันเป็นเพียงแค่เส้นเอ่อเส้นทางโง่ๆนะฮะ ก็ใช้ Blender นี่แหละในการปั้นโมเดล แล้วก็จะมีการสร้างพื้นผิวนะฮะใส่ material อะไรเข้าไป ก็คือระหว่างทำไปเนี่ย ผมก็จะพยายามแก้บั๊กไปด้วยนะครับ ในเวลาเดียวกัน แล้วก็ถึงช่วงเวลาที่เราจะมาสร้างอุปสรรคนะฮะที่จะมาเป็นสิ่งกีดขวางระหว่างเส้นทางนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นการลองผิดลองถูกไปนะฮะ ก็อย่างว่าเขาว่าแนวนี้ผมไม่เคยเขียนนะเป็นแนวที่ผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ก็จะมีเกิดบั๊กเกิด error อะไรมากมายนะฮะในการเขียนแรกๆ มันจะมีกล่องโง่ๆมาบังทางเรานะฮะ ก็จะเป็นการทดลองแบบคร่าวๆก่อน เพื่อที่จะให้ตัวละครเรากระโดดผ่านนะฮะ หรือว่าเปลี่ยนเลนหลบนั่นเอง ผมก็มาเริ่มทำให้เส้นทางมันมีความหลากหลายยิ่งขึ้นนะครับ อย่างเช่นทำให้มันมีความสูงต่ำนะฮะ มีหลุมที่เราต้องคอยโดดหลบ แล้วก็ทำการเขียนบูปินเพื่อที่จะสุ่มเส้นทางนะครับ
A few moments later.
หลังจากที่ mechanic หลักของเกมนั้นเริ่มทำงานได้แล้วเนี่ยผมก็เริ่มเขียนรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ อย่างเช่นสร้าง user interface นะฮะ ให้เราสามารถเห็นระยะทางที่เราวิ่งได้ รวมถึงสร้างระบบเก็บเหรียญขึ้นมานะฮะ เพื่อที่จะใช้ในการบวกคะแนนในตอนจบเกมนั่นเอง แล้วก็ต้องขอบคุณ Asset ที่ Epic Game นั้นแจกฟรีทั้งหลายด้วยนะฮะ ทำให้ผมไม่จำเป็นที่จะต้องปั้นโมเดลทุกอย่างในการทำเกมนี้นะฮะ เพราะว่ามี Asset มากมายที่ Epic Game นั้นแจกแล้วมันค่อนข้างที่จะตรงกับ Art Style ที่ผมอยากได้พอดีนะครับเกมนี้ผมเล็ง art style ให้มันมีความน่ารักสดใส คล้ายๆกับ Legend of Zelda เอ่อ Link Awakening ในเวอร์ชัน Remake นะครับ ที่ลงใน Nintendo Switch แล้วก็ Texture หรือ เอฟเฟกต์ต่างๆนะฮะ สามารถลดทอนเวลาในการทำเกมนี้ได้มากเลยทีเดียว แล้วผมก็เริ่มทำการเขียนสุ่ม environment ด้านข้างนะฮะ ให้มันเป็นการเอ่อ random spawn ต้นไม้ spawn หินขึ้นมา โดยใช้ asset ข้างต้นเมื่อกี้ แล้วก็มาเริ่มทำอะไรหลายๆอย่างนะฮะ อย่างเช่นเอ่อทำ ยู ไอ เมนูนะฮะ game over หรือ pause menu อะไรประมาณนั้น หลังจากนั้นเนี่ยผมก็เริ่มที่จะทำอุปสรรคให้มันมีความหลากหลายมากขึ้นนะฮะ อย่างเช่นเป็นไม้กั้นต่ำๆ เป็นหินกั้นเป็นแผงยาวทั้งทั้งสามเลนนะฮะ หรือว่าเป็นไม้กั้นระดับสูงที่ต้องกลิ้งลอดเท่านั้น แล้วก็เริ่มการ spawn เหรียญให้มันเป็น pattern มากขึ้นนะครับ และตกแต่งปรับ shader ให้ให้มีความโค้งเหมือนว่าเรากำลังเลี้ยวอยู่นะฮะ ไม่ได้วิ่งเป็นเส้นตรง แต่จริงๆแล้วเกมนี้ผมวิ่งเป็นเส้นตรงนะฮะ แต่ว่าผมใช้ shader ในการหลอกตานะฮะ ให้ไอ้ที่อยู่ไกลๆเนี่ยมันดูเหมือนโค้งนะครับ แล้วก็เริ่มมีการให้ spawn item พิเศษต่างๆนะฮะ อย่างเช่นมัฟฟินที่เมื่อตัวชิบะบอยกินเข้าไปเนี่ย มันก็จะวิ่งไวขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถชนสิ่งของได้โดยที่ไม่ game over แต่ว่ายังตกเหวอยู่นะ หรืออย่างดาวที่เก็บแล้วเราจะเอาแต้มไปคูณสองนะฮะ เป็นเวลาสิบวิ แล้วก็เริ่มมาปรับแอนิเมชันของตัวชิบะบอยให้มันเข้ากับเกมมากขึ้นนะฮะ แล้วก็สร้างแอนิเมชันใหม่ไปด้วย แล้วก็ผมก็ลองลอง test เกมไปเรื่อยนะฮะ ว่าจะเจอ bug หรือเปล่า ตรงนี้ยากไปหรือเปล่า หรือว่ามัน spawn ได้ตามที่ผมต้องการหรือเปล่า ก็ปรับแก้ไขเรื่องเล็กๆน้อยๆให้เกมมันดูสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ผมจะมีระบบเพิ่มระดับความยากไปด้วย โดยเกมเนี่ยถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆ ผมก็จะปรับระดับความยากไปเรื่อยๆตามเวลาที่เราเล่นไปนะครับ อย่างเช่นว่าถ้าเล่นไปหลังๆเนี่ยผมจะมีโอกาสที่จะ spawn เส้นทางที่มันมีหลุมมากขึ้น หรือมีอุปสรรค spawn มากขึ้นเป็นสองเท่าอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งส่วนนี้ก็ใช้เวลาเขียนค่อนข้างนานพอสมควร ที่เหลือก็จะเป็นการขัดเกลาตัวเกมให้ดูดีขึ้นนะฮะ อย่างเช่นทำแอนิเมชันให้กับ ยู ไอ อะไรประมาณนั้นใส่ Sound Effect เข้าไปนะครับ ใส่ Particle นะฮะ ใส่เอฟเฟกต์ต่างๆ ปรับแสง ปรับกราฟิก Optimize นะฮะ ให้เกมมัน run ได้อย่างลื่นไหลมากขึ้น ทำให้ภาพในเกมลงตัวยิ่งขึ้นนะฮะ คือพูดง่ายๆก็คือช่วงนี้คือช่วงที่ทำการขัดเกลานั่นเองนะฮะ เนื่องจากว่าตัวเกมหลักนั้นสามารถเล่นได้แล้ว ก็จะเป็นช่วงที่เล่นเพื่อหาบั๊ก
Mission failed. We'll get them next time.
แล้วก็หลังจากที่ผมลองเอาไปให้เพื่อน test ดูเนี่ย มันก็จะเจอบั๊กอะไรแปลกๆนะฮะ หรือว่ามีปัญหาเรื่องมุมกล้อง มีปัญหาเรื่องการ spawn อะไรต่างๆ
What? What the fuck?
ผมก็นำตัวเกมนั้นไปแก้ไขนะฮะ แล้วก็เพิ่มฟีเจอร์อะไรต่างๆเข้าไป อย่างเช่น เอ่อทำให้เกมมีระบบกลางวันกลางคืนนะฮะ
One eternity later.
หลังจากที่ผมทำเกมนี้ไปเจ็ดวันกว่าๆเนี่ย ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับแต้มที่ผมทำได้มากสุดเลยก็คือ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด แต้มนะครับ
It's over nine thousand! What, nine thousand?
แน่นอนครับว่าเกมนี้ตอนที่คุณดูคลิปนี้อยู่เนี่ย ผมเปิดโหลดให้เล่นเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเกมฟรีนะฮะ ทุกคนสามารถโหลดเล่นได้ผ่านเอ่อลิงก์ด้านล่างเลยนะฮะ ง่ายๆเลยก็คือกดดาวน์โหลดเล่นได้เลยนะครับ ถ้าใครอยากสนับสนุนผม หรือว่าอยากสนับสนุนเกมนี้ก็สามารถ donate มาได้นะครับหนึ่งดอลลาร์ ซึ่งในอนาคตถ้าเกมนี้กระแสดีหรือว่ามียอด donate มาเยอะเกินเนี่ย ผมก็อาจจะมีการอัปเดตนะฮะ เพิ่มฟีเจอร์อะไรต่างๆเข้าไปในเกมสำหรับท่านผู้ชมทั้งหลายนะฮะ ถ้าคิดว่าตัวเองทำแต้มได้เยอะมากๆเนี่ยจนคิดว่าคุณคืออันดับหนึ่งเนี่ย คุณสามารถทักผมมาได้นะฮะ ในทางเพจ Facebook ผมนะครับ โดยมีคลิปวิดีโอแนบมาด้วยก็ดีนะครับ เพราะว่าผมจะได้อ้างอิงได้ว่าคุณเล่นจริงนะฮะ เพราะว่าเกมนี้มันใช้ Cheat Engine โกงคะแนนได้เนาะ ผมจะเอาชื่อแขวนบน cover YouTube นะครับ เพื่อที่จะโชว์ว่าคุณคือ World Record Holder นะฮะอ๋อเกือบลืมไปนะครับ ใครเล่นแล้วพบเจอบั๊กอะไร สามารถมาติดต่อบอกผมได้นะครับ ผมจะทำการแก้ไขใน patch ต่อไป แล้วก็หลังจากที่ผมได้แก้บั๊กออกไปหลายรอบแล้วเนี่ย ผมก็ได้เพิ่ม option สำหรับการปิดเปิด Shadow สำหรับคอม Potato นะฮะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากที่รับชมนะครับ แล้วก็รวมถึงคนที่คอย support เป็น member ช่องผมด้วยนะครับ ทั้งระดับ fanboy ทุกคนด้วยนะครับผม แล้วก็ระดับ epic boy คุณวรทนนะครับ แล้วระดับ Legendary Boy คุณโอตาตัวปลอม ขอบคุณทุกคนมากที่สนับสนุนให้ช่องผมนั้นยังอยู่ได้นะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน และขอให้สนุกกับเกม RunBoiRun นะครับ